สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่าน และกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิต ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ
สดุดีบทที่หกสิบสี่เป็นคำอธิษฐาน อย่างเชื่อมั่นขอการปกป้องจากพระเจ้าเมื่อผู้อธิษฐานนั้นถูกคุกคามจากการสมคบคิดของพวกศัตรูสถานการณ์ใน ตรงนี้นะครับคล้ายๆกับสดุดีบทที่หกสิบสองแต่ในที่นี้ไม่มีการพาดพิงถึงสภาพที่ย่ำแย่ของกษัตริย์และ ไม่ได้บอกชัดเจนนะครับว่าผู้ที่สมรู้ร่วมคิดทั้งหลายมาจากภายในหรือจากภายนอกอิสราเอลก็ไม่ได้บ่งชัดว่าเป็นกลุ่มไหนแล้วก็อาวุธหลักของศัตรูก็คือลิ้นพี่น้องถ้าพวกเรามีชัยชนะหรือผ่านเรื่องลิ้นคนได้นี่ก็ถือว่าชนะสูงสุดแล้วนะครับเพราะว่าอุปนิสัยที่พระเยซูบอกไว้ผู้ใดรู้สึกบกพร่องฝ่ายวิญญาณหิวกระหายฝ่ายวิญญาณปรารถนาความชอบธรรมแล้วก็สร้างสันติสุขและสุดท้ายเนี่ยสุดท้ายเลยนะครับพระเยซูบอกว่าถ้าผู้ใดอดทนต่อคำนินทาว่าร้าย <laughs> ก็หมายความว่าถ้าท่านสามารถ ผ่านชนะคนที่ทำร้ายท่านด้วยลิ้นได้ก็ถือว่าสุดยอดละคือการไม่ตอบโต้คือการไม่ ตอบแทนคือการนิ่งถ้าท่านมาถึงจุดนี้ได้นะครับสุดยอดสุดยอดของอุปนิสัยที่มาถึงระดับที่ไม่ต่อสู้ต่อต้านแล้วก็ไม่ตอบแทนสำหรับคนที่สร้างปัญหากับท่านด้วยลิ้นของเขาพูดถึงจุดนี้ก็อยากจะย้อนมาถึงพระธรรมมัทธิวเรื่องอุปนิสัยพระเยซูสักหน่อยเพราะว่าจะได้สอนเราในเรื่องจริยธรรมชั้นสูงของคริสเตียน ในมัทธิวบทที่ห้านะครับได้บอกชัดเจนว่าชีวิตของเราจะมีความสุขได้ต้องมีนิสัยต่อไปนี้ นิสัยที่หนึ่งคือรู้สึกบกพร่องฝ่ายจิตวิญญาณก็คือปรารถนาพระเจ้าต้องการอีกบทที่ห้าข้อที่สามนิสัยที่สองนะครับคือเป็นคนที่รู้สึกโศกเศร้า สำนึกผิดกลับใจใหม่นี่เป็นนิสัยที่สอง นิสัยที่สามก็คือมีความอ่อนสุภาพนิสัยที่สี่คือหิวกระหายความชอบธรรมคือต้องการเห็นความถูกต้องนิสัยที่หกก็คือเป็นคนมีความเมตตากรุณา นิสัยที่เจ็ดก็คือมีจิตใจที่บริสุทธิ์นิสัยที่แปดก็คือเป็นคนที่สร้างสันติและนิสัยที่เก้านะครับอดทน ต่อการถูก ข่มเหงและนิสัยนะครับสุดท้ายเนี่ยก็คือ อดทน ฟันฝ่าต่อการสบประมาทข่มเหงใส่ร้ายป้ายสีได้ โอ้อันนี้สุดยอดแล้วแต่เราจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับเราต้องมีอันที่หนึ่งก่อนใครก็ช่างจะยืนหยัดอยู่ได้ทนต่อ ความบาปด้านปากของคนนี้ได้นะครับเขาต้องมีรากฐานอันที่หนึ่งก่อนก็คือรู้สึกขัดสนฝ่ายวิญญาณก็คือถ้ามีความรู้สึกขัดสนฝ่ายวิญญาณก็จะอธิษฐานนมัสการแสวงหาพระเจ้ามากรู้สึกว่า ตัวเองโศกเศร้าก็คือกลับใจใหม่ทุกวัน แล้วก็มีความถ่อมสุภาพเห็นไหมมันจะมีขั้นบันไดขึ้นไปหลายคนอยากจะมาถึงจุดสูงสุดที่ผ่านได้ในเรื่องของคำนินทาว่าร้ายนี่แต่ถ้าไม่มีหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็มีไม่ได้ไม่มีรากฐานที่ดีวันนี้จึงท้าทายเราหนุนใจแล้วนะครับว่า ความบาปของมนุษย์ที่ร้ายแรงแล้วก็รุนแรงและทำร้ายคนที่สุดก็คือเรื่องปากแต่ว่าใครจะฟันฝ่าชนะอุปสรรคนี้ได้นะครับก็ต้องมีพื้นฐานที่ดีในความสัมพันธ์กับพระเจ้าเขาเรียกว่าอุปนิสัยพื้นฐาน ในสดุดีหกสิบสี่นี้เป็นสิ่งที่ดาวิดกำลังเผชิญกับอาวุธที่ร้ายกาจคือลิ้นดังที่ปรากฏบ่อยครั้งนะครับในการอธิษฐานในพระธรรมสดุดีของดาวิดเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องลิ้นดาวิดก็ขอคำวิงวอนนะคำวิงวอนที่ให้ต่อพระเจ้าขอการปกป้องจากศัตรูนะแล้วก็บทที่หกสิบสี่ก็จบด้วย การชื่นชมยินดีการสรรเสริญที่พระเจ้าได้ทรงตอบคำอธิษฐานของผู้ที่อธิษฐานแล้วผู้อธิษฐานก็คาดหวังนะครับว่าพระเจ้าจะแก้ไขสิ่งเลวร้ายทุกอย่างให้ในตรงนี้ก็ สรุปได้ว่าชีวิตของเรานะครับแม้กระทั่งคนที่พระเจ้าใช้อย่างมากมายอย่างดาวิดก็มีโอกาสที่จะถูกทรยศ แล้วคนที่ทรยศนั้นก็คือคนที่ใกล้ชิดสนิทสนมไปทรยศกับอีกฝ่ายซึ่งในเหตุการณ์นี้คาดการนะครับน่าจะเป็นอับซาโลมที่มีทหารของดาวิดไปอยู่ฝ่ายอับซาโลมไปสมรู้ร่วมคิดกัน ถ้าตามเหตุการณ์ที่อ่านนะครับในหนังสืออ้างอิงบางเล่มก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่เฮทิโอเฟน ก็เคยเป็นที่ปรึกษาของดาวิดเนี่ยก็เลือกข้างไปอยู่ฝ่ายอับซาโลมแล้วก็วางแผนจะไล่ฆ่าดาวิดนี่คือเหตุการณ์ที่ได้เกิดขึ้นก็จึงหนุนน้ำใจเราทั้งหลายนะครับว่าชีวิตเรานั้นคนมีมามีไปมีความเข้าใจและบางครั้งก็ไม่เข้าใจ บางครั้งก็เข้าใจถูกและบางครั้งก็เข้าใจผิดบางครั้งอยู่ฝ่ายเรา วันดีๆผ่านไปก็ไม่อยู่ฝ่ายเราเราจึงอย่าไปหวังในมนุษย์เราต้องหวังในพระเจ้าเพราะพระเจ้าสัตย์ซื่อเที่ยงธรรมเที่ยงตรงที่สุด เอาละเราก็จะมาเริ่มดูทีละข้อด้วยกัน ในข้อที่หนึ่งบทที่หกสิบสี่บอกว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงฟังคำร้องทุกข์ของข้าพระองค์ขอทรงปกป้องชีวิตของข้าพระองค์ให้พ้นจากการคุกคามของเหล่าศัตรูในข้อที่หนึ่งนี้ก็เป็นการเริ่มต้นอธิษฐานวิงวอนให้พระเจ้ารับฟังในภาษาฮิบรูนะครับเป็นการเล่นคำกับความว่าชื่นชมยินดี ในข้อที่สิบที่บอกว่าให้คนชอบธรรมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าและลี้ภัยในพระองค์ให้ผู้มีจิตใจเที่ยงธรรมสรรเสริญพระองค์เถิดถ้าเป็นการเล่นคำก็คือตรงนี้นะครับก็ข้อที่หนึ่งข้อที่สิบก็จะต่อขอพระเจ้าเนี่ยฟังคำร้องทุกข์ขอปกป้องชีวิตจากเหล่าศัตรูและขอให้ข้าพระองค์ที่ชอบธรรมนี้รับความยินดีในข้อนี้นะครับได้บอกว่าให้พ้นจากผู้คุกคามของเหล่าศัตรูซึ่งในฉบับ King James นะใช้คำว่าความคิดกลัวศัตรูซึ่งแปลอีกอย่างหนึ่งคือศัตรูนี้น่ากลัวมาก ความกลัวที่ผู้อธิษฐานนี้กลัวต่อศัตรูบางครั้งเราอธิษฐานก็ไม่ผิดนะครับที่เราจะบอกพระเจ้าว่าเรากำลังอยู่ในความกลัวเพราะศัตรูนั้นก็ได้ ข่มเหงศัตรูนั้นก็ได้ข่มขวัญเรา สมัยนี้มีการข่มขวัญหลายแบบนะครับเช่นข่มขวัญ ทางการนินทาลับหลัง ข่มขวัญทาง เฟซบุ๊ก นะเช่นพิมพ์ด่าพิมพ์ว่านะหรือข่มขวัญ ทางการกระทำเมื่อเจอหน้าต่อหน้าก็ได้ มีแสดงอาการท่าทีต่างๆการข่มขวัญเหล่านี้ก็เป็นไปได้นะครับถ้าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยสู้คนเนี่ยไม่เอาเรื่องเอาราวคนเนี่ยก็จะตกใจจะต่างกับคนที่สู้คนนะครับคือคนที่สู้คนเนี่ยเขาว่าใจนักเลงนี่ไม่เจอข่มขวัญจะ สู้กลับลุยกลับเลยนะแต่คนอ่อนสุภาพคนไม่เอาเรื่องเอาราวคนก็จะเสียเปรียบหน่อยแต่พระเจ้าก็จะ อยู่ฝ่ายท่านพระเจ้าก็จะปกป้องท่านไม่ต้องกลัวนะครับว่าพระองค์ก็จะ มีคนของพระองค์ที่จะมาช่วยท่านเองถ้าหากว่าเราเป็นนักรบสู้กันทั้งโบสถ์สู้กันทุกคนก็คงมีแต่ปัญหานะครับ ต้องมีบางคนที่สำแดงหัวใจพระบิดา สำแดงชีวิตพระคริสต์ออกมานะครับข้อที่สองขอทรงซ่อนข้าพระองค์ให้พ้นจากการสมรู้ร่วมคิดของเหล่าคนชั่วให้พ้นจากอุบายของพวกคนชั่วในข้อที่สองนี้คำว่าอุบายนะครับรากศัพท์ของภาษาฮิบรูเนี่ยก็เป็นคำเดียวกันกับคำว่าคบคิดศัตรูเนี่ยได้สมรู้ร่วมคิดได้คบคิดกันหรือพระคัมภีร์คิงเจมส์ใช้คำว่าหารือกันอย่างลับๆหมายความว่าพวกศัตรูนี้นะครับกำลังวางแผนอย่างแยบยล วางแผนอย่างรอบคอบโดยที่มีศัตรูแล้วก็คนฝ่ายดาวิดที่แปรพักเนี่ยหรือคนฝ่ายดาวิดนะครับไปอยู่ฝ่ายศัตรูในตรงนี้ดาวิดเนี่ยกับผู้ที่จงรักภักดีเขากำลังหนีนะครับและกองกำลังของอับซาโลมก็ไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิดคนเหล่านี้ก็เหมือนกับพวกอันธพาลของซาอูลในสดุดีบทที่ห้าสิบเก้าเป็นพวกที่กระทำผิดผู้ที่ตามทำตามแผนการของหัวหน้าแก๊งเขาและข้างหลังของพวกเขาก็คือพวกที่คบคิดกันอย่างลับๆพวกที่วางแผนที่จะกำจัดดาวิดในตรงนี้ในตรงนี้ดาวิดนะครับก็อยู่ในสภาพที่กลัวและอยู่ในสภาพที่กังวลจึงระบายความในใจนะครับขอพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่เข้ามาขัดขวาง และในข้อนี้เองนะครับเราก็จะพบอีกอย่างหนึ่งว่าพวกเขาก็มีทั้งคนที่ทำตัวเหมือนอยู่ฝ่ายดาวิดนะแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็ได้ไปแฝงตัวอยู่กับศัตรูถ้าเป็นเราก็คงทุกข์ลำบากนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเอ๊ะใครคือคนที่ไปแฝงตัวอยู่กับศัตรูแล้วก็มานั่งใส่ร้ายเราเนี่ยหรือวางแผนลับๆที่จะโค่นล้มบัลลังก์ของเรานี่คือความทุกข์หนึ่งที่ไม่สามารถรู้ได้แต่อยากจะหนุนใจเรานะครับว่าเราไม่รู้ไม่เป็นไรแต่พระเจ้ารู้และพระเจ้ารู้ว่าจะปกป้องเรายังไงด้วยก็ขอให้วางใจในพระองค์นะครับในพระธรรมสดุดีบทที่หกสิบสี่ข้อที่สาม พวกเขาลับลิ้นของตนอย่างลับดาบและพ่นวาจาดั่งยิงธนูอาบยาพิษข้อนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจเพราะว่าได้เปรียบเทียบลิ้นดั่งดาบที่เป็น ดาบเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ฆ่าฟันคนนะครับคือถ้าเป็นมีดเนี่ยทำอาหารดาบฆ่าฟันคนแล้วก็ธนูอาบยาพิษก็หมายความว่าเมื่อแทงเข้าไปแล้วนะครับมันมีปฏิกิริยาเข้าไป ในร่างกายทำให้ร่างกายเจ็บป่วยได้และจะสังเกตว่าในข้อที่สามนี้จะเน้นเรื่องบาปของลิ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากอบบอกว่าลิ้นเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายที่สุดลิ้นเปรียบเสมือนหางเสือเรือนะเล็กๆแต่สามารถทำให้เรือเนี่ย แล่นไปมาได้หันไปมาได้ลิ้นเปรียบเสมือนไฟไฟนิดหนึ่งสามารถเผาได้ทั้งป่าได้ดังนั้นลิ้นจึงเป็นสิ่งที่อันตรายมากในชีวิตของคนคนบางคน ถูกโปรโมทขึ้นมาได้อย่างไวมากนะครับอย่าง ก็เพราะลิ้นคนบางคนจากคนดีก็เป็นคนชั่วได้เลยนะครับก็เพราะลิ้นในตรงนี้เป็นไปได้นะครับมีสองเหตุการณ์สถานการณ์ที่คาดเดาเหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือ อับซาโลมเนี่ยวางแผนแล้วก็ให้เอธิโอเฟนเป็นที่ปรึกษาและเอธิโอเฟนเนี่ยให้คำปรึกษาด้วยลิ้นของเขานะครับที่วางแผนนะครับให้รีบไล่ฆ่าดาวิดเลยเห็นไหมครับแยบยลด้วยลิ้นอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือขณะที่ชิเมอีก็ด่าดาวิดให้เอา เอาฝุ่นเนี่ยซัดคือเอาฝุ่น โยนใส่ดาวิดแล้วก็ขับไล่แล้วก็สาปแช่งก็เป็นลิ้นแล้วจึงได้เห็นอย่างหนึ่งนะครับว่าสถานการณ์ของดาวิดตรงนี้ค่อนข้างจะเจ็บปวดจากลิ้นของคน อาจารย์อยากจะสอนเรานะครับว่าถ้าคุณพูดคำพูดที่ให้ชีวิตคนไม่ได้อย่าพูดเลย บางครั้งเราลืมไปนะครับว่า เราทำร้ายชีวิตคนหนึ่งคนเนี่ยมันเหมือนกับทำร้ายคน อย่างน้อยห้าคนเนี่ยฟังใหม่นะครับเราทำร้ายชีวิตคนหนึ่งคนก็เหมือนกับทำร้ายชีวิตคนห้าคน ถ้าหากว่า ผมยกตัวอย่างถ้าผมท้อใจจนอยากจะฆ่าตัวตายไม่อยากมีชีวิตอยู่นะ หรือถูกใส่ร้ายจนแบบตัวเองที่แบบอยู่ในสังคมไม่ได้เลยนะครับแล้วภรรยาผมจะทำยังไงลูกผมจะทำยังไง แม่ผมที่ต้องดูแลอยู่ต้องทำยังไงคือคุณทำร้ายคนคนหนึ่งเนี่ยคนหนึ่งล้มลงไปนี่มันไม่ใช่เขาจบที่นั่นเนี่ย ผมมีแม่แก่ๆต้องดูแลอีกคนหนึ่ง มีน้อง ที่ ยังไม่มีงานทำอีกคนหนึ่ง มีลูกอีกคนหนึ่งมีภรรยาอีกคนหนึ่งยุ่งเลยนะครับก็เหมือนกันว่าปัจจุบันนี้ลิ้นมีสองทางลิ้นทางปากกากับลิ้นทาง เฟซบุ๊ก พิมพ์ติด่าว่าใครเนี่ยพี่น้องต้อง คิดให้รอบคอบในพระคัมภีร์ที่บอกว่าขอทรงโปรดยกโทษความบาปผิดให้ข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษความบาปผิดให้ผู้อื่นในความหมายตรงนี้นะครับในภาษาเดิมเขาบอกว่าถ้าหากว่าคุณยกโทษให้ผู้อื่นก็ขนานเท่ากับพระเจ้าจะยกโทษให้กับคุณ และชีวิตของเรานั้นการยกโทษให้อภัยต้องเป็นชีวิตเป็นนิสัย แต่ขณะเดียวกันคนที่ใช้ลิ้นก็ต้องระวังปากเพราะตรงนี้ดาวิดเขาลืมคิดไปนะครับว่าอับซาโลมลืมคิดเฮดิโอเฟนมันลืมคิดถ้าฆ่าดาวิดเสร็จปุ๊บ สิ่งที่ตามมานะครับหนึ่งอิสราเอลไม่มีกษัตริย์ครอบครองเนี่ยยุ่งเลยเพราะว่าอิสราเอลตอนนั้นนะครับก็มีฟิลิสเตีย อัม โมอับ อัมโนน อัมโมนพวกอัมโมไลต์โอ้ยศัตรูรอบข้างซีเรียอย่างเงี้ยถ้าไม่มีกษัตริย์ยุ่งเลยนะครับสอง ภรรยาดาวิดเป็นยังไง นี่คือปัญหาของคนที่ไม่มีน้ำใจกับคนที่คิดไม่เป็นหรือเป็นคนที่ความแค้นมากเกินไปเขาทำลายหนึ่งคนเขาเท่ากับทำลายครอบครัวแล้วก็ประเทศชาติเลยนะบางครั้งเราใส่ร้ายป้ายสีคนหนึ่งคนคุณอย่าคิดว่าเขาล้มลงคุณสะใจนะฮะเพราะว่าหรือว่าคุณพยายามทำให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยพูดพิมพ์โพสต์เขียนให้คนคนหนึ่งล้มลงเนี่ยมันไม่ได้จบที่เขาเนี่ยลูกเขาเมียเขา พ่อแม่เขาที่แก่ชราต้องดูแลนะครับใครจะดูแลมันสะใจหรือ ตรงเนี้ยอับซาโลมมันคิดไม่เป็นเพราะอับซาโลมเนี่ยเขาลืมคิดนะครับว่าเมื่อเขาทำให้ดาวิดล้มลงคนเดียวเนี่ยมันเสียหายมากกว่าดาวิดอยู่ก็ขอพระเจ้าช่วยเราในสังคมไทยนะครับบางครั้งเราอ่านในสื่อในข่าวเราก็เห็นว่านักข่าวบางคนก็ลื้อฟื้นดาราบางคนนะครับเขาก็อยู่ของเขาดีๆนะอ่าหรือนักข่าวบางคนก็ไปลื้อฟื้นชีวิตคนบางคนซึ่งไม่ได้มีปัญหากับใครเนี่ยเพื่อจะได้รู้ หรืออาจารย์ก็เห็นบางเรื่องนะครับว่า เกี่ยวกับนักการเมืองบางคนนะครับเขาก็อยู่ของเขาดีๆนะครับ หรือบางคนนะครับเอาภาพเอาอะไรมาโพสต์ล้อเลียนคนเขาก็อยู่เขาดีๆไปทำให้เขาเดือดร้อนมันไม่ดีเนี่ยแล้วคนเรานี่ก็แปลกชอบข่าวอะไรแปลกๆพระคัมภีร์พระวจนะอธิษฐานไม่ค่อยกระตือรือร้นนะไปกระตือรือร้นเรื่องอะไรแปลกๆแล้วก็บางครั้งเราก็แชร์แชร์ไปแชร์มาข่าวออกมาเอาไม่จริงอีก ก็จึงหนุนใจเรานะครับท้าทายว่าจะเป็นคริสเตียนเนี่ยต้องมีนิสัยไม่เหมือนชาวโลก คริสเตียนบางคนนี่เป็นคริสเตียนแต่ว่ามีวิญญาณชาวโลก พี่น้องรู้ไหมครับว่านิสัยของงูเป็นยังไง งูเนี่ยเกลียดความชอบธรรมเกลียดพระเจ้าซาตานซาตานโกหก ซาตานไม่สัตย์ซื่อซาตานอยากเหมือนพระเจ้าเย่อหยิ่งยโส ก็อยากจะท้าทายเราในวันนี้นะครับว่าอย่าให้นิสัยของมารเข้ามาในชีวิตเรา และพี่น้องดูนะครับผลลัพธ์ที่อับซาโลมได้รับก็คือเขาก็ตายเพราะว่าพระเจ้าก็เป็นความจริงก็สัตย์ซื่อและอับซาโลมตายเลยเกิดขึ้นนะครับลูกอับซาโลม ก็ไม่มีพ่อภรรยาอับซาโลมหรือก็เป็นหญิงม่ายไปสุดท้ายนะครับความโกรธความเกลียดไม่ดีเลย มันทำให้คนสูญเสียตอนนี้ตอนแรกคิดว่าดาวิดน่าจะสูญเสียแต่สุดท้ายกลายเป็นอับซาโลมสูญเสียดาบใดแทงไปดาบนั้นก็ตามสนองเขาเหมือนพระยาคัมภีร์บอกว่าหว่านสิ่งใดก็เก็บเกี่ยวสิ่งนั้น ในวงการคริสเตียนนะครับเป็นวงการที่มีความไว้วางใจกันสูงแต่ขณะเดียวกันนะครับก็ทำร้ายกันเยอะไม่ระวังคำพูดเชื่อง่ายใส่ร้าย บางคนเป็นคนที่ เขาเรียกว่าคิดมากคิดไปเองซึ่งบางสิ่งบางอย่างไม่ได้เกิดขึ้น แล้วคิดแล้วก็พูดมารซาตานหัวเราะนะครับเพราะว่าพวกคริสเตียนเอาแต่มาเคลียร์กันนะครับทะเลาะเคลียร์ทะเลาะเคลียร์ทะเลาะเคลียร์มารซาตานก็หลอกล่อคริสเตียนอ่อนแอนะครับให้มันล้มลงในบาปแล้วก็เลิกเลือกรับเชื่อพระเจ้าไปพวกผู้นำพวก ที่ รู้ไม่จริงไม่ตกตะกอนไม่แตกฉานนะครับก็สร้างปัญหานะทะเลาะเคลียร์ทะเลาะเคลียร์ทุกวันวันนี้อยากจะหนุนใจนะครับอย่าให้สังคมแบบนี้เกิดขึ้นในวงการคริสเตียนอย่าให้เกิดขึ้นในโบสถ์ด้วยผู้นำต้องจัดการเรื่องบาปเรื่องปากให้เร็วที่สุดไม่อย่างนั้นนะครับคนจะเบื่อมาโบสถ์ข้างบ้านก็ดังวุ่นวายหรือว่าปัญหาก็เยอะอยู่แล้วมาโบสถ์นะครับอย่ามีความสุขไม่อย่ามาฟังนินทาว่าร้ายมีบ่นมี พี่น้องต้องบอกว่ามีปัญหากับใครไปเคลียร์คนนั้นไปคุย มีปัญหากับไปคุยคนนั้นนะครับในตรงนี้ก็ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าปากลิ้นคนเนี่ยมันเหมือนยาพิษพี่น้องลองดูนะครับว่าเรื่องหนึ่งเรื่องใดเข้ามาในจิตใจความคิดเนี่ยมันไม่ได้จบทันทีมันบางมาค้าง สามสี่ วันมันมีพิษอยู่ใน สามสี่ วันกว่าจะล้างพิษออกนะครับต้องหาวิธีการต่างๆในการล้างพิษในข้อที่สี่บอกว่าพวกเขายิงใส่ผู้บริสุทธิ์จากที่ซุ่มพวกเขายิงทันทีอย่างไม่เกรงกลัวข้อสี่นี้ก็บอกอย่างชัดเจนนะครับว่าพวกเขายิงใส่ผู้บริสุทธิ์ในที่ซุ่มถ้าเป็นฉบับคิงเจมส์ใช้คำว่าคนปราศจากตำหนิคือธนูที่ยิงไปใส่คนไม่มีความผิดคนบริสุทธิ์คนไม่รู้เรื่องคนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องคนไม่รู้อิโนอิเน อาจารย์จึงบอกว่าไงครับว่าคนอย่างคนไปในป่าไปยิงเอาปืนนะครับไปยิงนกสักตัวหนึ่งเนี่ยพี่น้องรู้ไหมครับว่าแล้วลูกนกจะทำยังไงคนสมัยนี้โหดเหี้ยมอาจารย์นี่คิดว่าคริสเตียนสมัยนี้บางคนโหดเหี้ยมไม่กลับใจจริงไม่เชื่อพระเจ้าเพราะอะไรก็ไม่รู้เพราะว่าอยากจะมีสังคมเพราะว่าเชื่อพระเจ้าแต่ไม่ได้กลับใจใหม่นะครับแต่มีนิสัยที่โหดเหี้ยมตรงนี้เราได้เห็นชัดเจนว่าคนบางคนเนี่ยไม่รู้อีโหน่อีเหน่ในความหมายนี่ก็คือว่าเมื่อเขาเล่าพูดต่อไปเขาพูดเล่าต่อไปคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะครับก็ตกใจเชื่ออีกเอ้าพาคนเสียพาคนล้มพาคนสะดุดพาคนเข้าใจผิดไปอีก ในตรงนี้อยากจะหนุนใจเรานะครับที่บอกว่าเขายิงใส่ผู้บริสุทธิ์จากที่ซุ่มพวกเขายิงอย่างไม่เกรงขามคำว่ายิงใส่อย่างไม่เกรงกลัวยังไม่เกรงขามนี้ก็คือพวกเขามั่นใจว่าจะไม่ถูกเปิดโปงและแก้แค้นเขามั่นใจว่าพระเจ้าเนี่ยอนุญาตบางคนที่ทำผิดขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าอนุญาตพระเจ้าเห็นว่าอะไรเลยไม่ใช่นะครับพระเจ้าก็รอเวลาของพระองค์เพราะความอดทนช้าของพระเจ้านั้นก็ รอให้เขาได้กลับใจใหม่ วันนี้พี่น้องต้องระวังเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เป็นปัญหาทั่วโลกและเป็นปัญหาในคริสตจักรเมื่อผู้หนึ่งผู้ใดมีปัญหากันผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ ให้เขาไปคุยส่วนตัวอย่าไปพูดมากไปคนคนที่สามคนที่สี่ที่ไม่รู้อีหนูอีเหน่นะครับก็สับสนวุ่นวายเคลียร์กันไปหมดหรือ เราเนี่ยถ้าจะมีปัญหากับใครเนี่ยให้คิดลึกๆว่าอันนี้มาจากอคติมาจากคิดไปเองหรือมาจากเนื้อหาจริงๆหรือมาจากข้อคิดเห็น และสิ่งที่ดีที่สุดคืออย่าทำร้ายคนลับหลังเลยครับดีนะถ้าเป็นชาวโลกนี่เขาฟ้องร้องกันไปหมดเลยนะครับคริสเตียนบางคนเนี่ยจะพิมพ์จะโพสจะว่าจะบ่นอะไรนะฮะชาวโลกเขาไม่ไว้หน้านะครับแต่ในทางพระเจ้าเราให้อภัยแต่ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีผลมันจะมีผลต่อฝ่ายวิญญาณ และอย่าคิดว่าพระเจ้าไม่เห็น พระเจ้าไม่รู้ ทุกสิ่งทุกอย่างมีผลตามมาหมดนะครับ ในข้อที่ห้าเขาปลุกใจซึ่งกันและกันในการวางแผนชั่ว พวกเขาพูดกันเรื่องวางกับดักล่อเหยื่อ เขาพูดว่าใครจะเห็นมัน ในข้อที่ห้าก็พูดถึงการวางกับดัก การล่อเหยื่อ วางแผนนะครับ จะล่ออีกฝ่ายหนึ่ง หรือบอกว่าแล้วใครจะเห็นเราล่ะ เป็นความคิดของศัตรูนะครับ คิดว่าการวางแผนของเขานั้นไม่มีใครรู้ แต่จำไว้นะครับ พระคัมภีร์บอกว่า แม้กระทั่งคนใช้ของคนอื่นอย่าไปเล่า หรือแม้กระทั่งนะครับ อะไรพูดเนี่ย เพราะว่านกมันจะบินคาบเอาข่าวไปบอก ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความลับในโลก วันนี้จึงหนุนใจนะครับ หนึ่ง เห็นอะไรเนี่ยคิดเรื่องความเป็นจริง สอง ต้องมีจิตวินิจฉัย สาม อย่ามีเรื่องมีราวกับใคร สี่ ขอให้เป็นคนที่รักสงบและมอบไว้กับพระเจ้า ห้า ขอให้เป็นคนที่ระมัดระวังปาก หก อย่าทำร้ายใครเลยนะครับ เพราะว่าอาจารย์ยกตัวอย่างเนี่ย แม้กระทั่งสัตว์ในป่า คุณฆ่าลิงตัวหนึ่งเนี่ย คุณไม่คิดหรือว่าลูกลิงทำยังไง เออ แล้วฝูงที่เขาดูแลทำยังไง หรือคุณทำร้ายคนคนหนึ่งนะครับ เขาล้มลง หรือว่าเขาหมดจนตรอกแล้ว แล้วลูกเขาทำยังไง ภรรยาเขาทำยังไงนะ แล้วก็แม่เขาทำยังไง เพราะเขาต้องดูแล อาจารย์ใช้ชีวิตกับคนเยอะนะครับ รับใช้พระเจ้ามาสามสิบปี คนบางคนน่าสงสาร คนบางคนนี้แบบ คนคนเดียวต้องดูแลแม่เนี่ย ดูแลน้อง บางคนดูแลหลานด้วย คนเดียวหาเลี้ยงทั้งทั้งบ้านนะครับ รับผิดชอบมาก แต่อาจจะพลาดบางสิ่งบางอย่างนะครับ คนบางคนนี่ก็ตนีละเอียดไปจัดการคนนั้นจัดการคนนี้ อย่าลืมไปว่าไม่มีเขาคนเดียวมันเดือดร้อนทั้งห้าหกคนเนี่ย ความสะใจของคนบางคนนะครับ โหดเหี้ยมมาก อาจารย์จึงบอกว่าอย่าทำงานคนแบบนี้ อย่าคบคนแบบนี้ อย่าให้มีในคริสตจักรคนเหี้ยมโหด อาจารย์เจอมาเยอะนะ คริสเตียนเหี้ยมโหด เขาจะสะใจในการทำให้คนอื่นนะครับ ต้องอับอาย แต่เขาลืมคิดว่าเขาทำหนึ่งคนเท่ากับทำสี่ห้าคนล้อมรอบตัวเขา เพราะคนบางคนต้องรับผิดชอบเยอะ ในตรงนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าดาวิดตายไปเนี่ย เดือดร้อนกันหมดเลยนะครับ แต่พระเจ้าให้ตายไม่ได้ เพราะพระเจ้าเดือดร้อนด้วยตรงนี้ใช่ไหมครับ เพราะไม่มีใครรักพระเจ้าเท่าดาวิด ไม่มีใครรักพระเจ้าเท่าดาวิด พระเจ้าไม่ให้ตาย พระเจ้าเดือดร้อน พระเจ้าจึงต้องเลือกคนที่รักพระองค์ก่อน ดูเหมือนพระเจ้าลำเอียงนะครับ แต่พระเจ้าก็ลำเอียงอย่างมีเหตุผล ยุติธรรมด้วย รักพระเจ้า ลองคิดดูถ้าอับซาโลมขึ้นมาเป็นกษัตริย์จริงนะ เขาคงไม่รักพระเจ้า คงไปถวายเครื่องบูชาตามพิธีกรรมแต่ละปีนะ แต่ละเทศกาลนะ คงไม่หลงไหลพระเจ้าเหมือนดาวิด พระเจ้าต้องการเพื่อนคุย พระเจ้าต้องการเพื่อนรัก พูดถึงเรื่องนี้อาจารย์ก็ต้องยอมรับว่าคุยทีไรโศกเศร้าทุกทีนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้อาจารย์เห็นเพื่อนๆผู้รับใช้พระเจ้า เห็นรุ่นพี่ที่รับใช้พระเจ้า ต้องเสื่อมเสียเพราะว่าคำพูดคนที่รู้ไม่จริง รู้ไม่ครบ มีอคติ ก็อย่างที่ฐานนะครับ วันหนึ่งอาจจะมาถึงคิวเราหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพราะว่าคนบางคนนี่โหดเหี้ยม ไม่คิดให้รอบคอบ ทำร้ายคน ก็ อย่าคบพระคัมภีร์บอกว่าแม้กินข้าวด้วยก็อย่ากินเลย ความรักเนี่ยมีหลักการความรักมีเหตุมีผล ในสังคมไทยนะครับที่มันแย่เพราะว่าคนดีท้อใจคนดีอ่อนใจหมดใจคนดีเงียบไปละเพราะว่าเราบางครั้งสนับสนุนคนไม่ดีหรืออยากอยู่เคียงข้างคนไม่ดีคนดีไม่มีใครให้กำลังใจแต่คนไม่ดีคนเอาใจนะต้องระวังท่าทีของเราด้วยในตรงนี้ดาวิดกำลังแย่มากเพราะว่าคนที่อยู่กับดาวิด ก็แอบไปสมรู้ร่วมคิดกับอับซาโลมนะทำให้ดาวิดรู้สึกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนแต่ถ้าเราอ่านต่อไปจะเห็นว่าเหตุการณ์นี้ดาวิดเห็นการช่วยกู้ที่มาจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่แน่นอนมั่นคง วางใจ จึงอยากจะหนุนใจท่านว่าเราทั้งหลายควรสนับสนุนคนที่ดีให้กำลังใจเขาอยู่เคียงข้างเขาและระมัดระวังเราเองจะไม่ทำบาปนั้นด้วยปากของเรา ปากของเราเนี่ยจะทำให้คนมีชีวิตก็ได้ทำให้คนตายก็ได้พี่น้องดูเด็กหลายคนนะครับที่ไปฆ่าตัวตายเพราะคำพูดพ่อแม่พ่อแม่พูดเนี่ยเจ้าไม่มีค่า ไม่รู้เกิดมาทำไมไปตายเสียเด็กไปฆ่าตัวตายจริงๆคำพูดคนเนี่ยอันตรายก็หนุนใจในวันนี้นะครับ